สวัสดีครับ คนดินแดง 32 ครับ มื้อนี้ปิดร้านครับ วันอาทิตย์ปิดร้านนะครับ วันอาทิตย์ปิดร้าน 1 วันนะครับก็ตื่นเช้ามากกันนี่ครับมาเฮ็ดกับข้าวกินครับนี่พี่น้องเห็นบ่ครับนี่ <laughs> ก็เป็นพวกวัตถุดิบที่มีในร้านนะครับเราก็มี นี่ครับข้าวผัดกุ้งนะครับข้าวผัดกุ้งข้าวผัดทะเลนะครับเราก็เป็น สูตรเดียวกันครับที่ว่า เฮ็ดในคลิปที่ผ่านมานั่นแหละครับ ตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปก็สิเป็นตัวนี้ครับ เส้นใหญ่นะครับเส้นใหญ่ผัดขี้เมาหมูสับเนาะครับเนาะ ก็ เส้นใหญ่ผัดขี้เมาหมูสับนี่ผู้ลางคนเพิ่นก็สิใส่พวกผักพวกถั่วพวกบักเขือฝานไปจักหน่อยนะครับแต่มื้อนี้บ่มีคนดินแดงก็ใส่แต่ใบกะเพราครับวิธีการเฮ็ดก็เฮ็ดคือจังเฮาเฮ็ดผัดกะเพราเนาะครับเนาะแต่ใส่น้ำหลายจักหน่อย แล้วก็เอามาเส้นใหญ่นี่คนดินแดงสิเอาไปคั่วในกระทะก่อนนะครับเนาะคั่วในกระทะเสร็จปุ๊บ เฮาก็เตรียมคือจังเฮาเฮ็ดหมูเฮ็ดผัดกะเพรานะครับแต่สิมีน้ำหลายจักหน่อยแล้วก็เอาเส้นนี่ครับเอาเส้นลงไปคลุกนะครับไปคลุกให้ทั่ว โดยโตเส้นเนี่ย สิปรุงเพิ่มก่อนที่สิเอาลงไปคลุกกับกะเพราที่เฮาปรุงอยู่แล้วเนี่ยครับโตเส้นเนี่ย สิปรุงเพิ่มหน่อยนึงนะครับนอกจากใส่น้ำตาลใส่ซอสปรุงรสใส่ พริกไทยใส่ ซีอิ๊วขาวจักหน่อยนะครับเนาะมันสิเข้มข้นขึ้นคือเคยเห็นแบบว่าเอาเส้นเปล่าๆนี่ไปคลุกเลยมันสิออกจางจักหน่อยครับก็เลยว่าต้องปรุงเส้นพร้อมจักหน่อยนะครับแล้วก็ลงไปคลุกแล้วก็บาทสุดท้ายนี่ก็เฮาก็เอาใบกะเพราใส่ครับเรียบร้อยครับเป็นเส้นใหญ่ผัดขี้เมาหมูสับนะครับเนาะ นี่ครับ อีกตัวหนึ่งก็อันนี้ครับเป็นวัตถุดิบในร้านนี่กันครับเบคอนทอดครับมื้อนี้ เด็กน้อยอยากกินเบคอนทอดครับก็เอามาทอดครับก็ทอดในกระทะไร้มันธรรมดานะครับเนาะ บ่ต้องใส่น้ำมันครับเอาลงไป ดาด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 กับกระทะไร้มันเนี่ยครับก็แล้วแต่ครับบัดนี้ผู้ใดมักกรอบก็ ทิ่มไว้โดนจักหน่อยนะครับเนาะแต่คนดินแดงนี่ อยากเอาไว้ยำจักหน่อยนะครับให้มันพอได้ยำให้มันพอได้ยำคือเนื้อนะครับเนาะก็เอาพอดีพอดีนะครับก็สิออกมาประมาณที่เห็นนี่แหละครับ นะครับ เอาครับบาดนี้มากินข้าวน้ำกันครับวันนี้ลองซิมึงดูเป็นยังไงฝีมือเจ้าของ ครับข้าวผัดกุ้งก่อนครับ ไอโตข้าวผัดกุ้งนี่เป็นยังไงครับได้เอาไปเฮ็ดกันเบิ่งยังง้อ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับได้กระสูตรตามที่คนดินแดงบอกครับอาจจะ ไปปรับตามที่รสชาติตามที่ตัวเองมักนะครับว่าผู้ใดมักเข้มมักหวานก็ไปปรับตรงเกลือกับน้ำตาลเอานะครับ คือเครื่องปรุงที่สำคัญมันก็คือตัวเกลือกับน้ำตาล นะครับ สูตรที่คนดินแดงบอกเนี่ยมันสิเป็น สูตรที่เราเฮ็ดจานเดียวนะครับเนาะแต่ว่า ไอ้ตัวนี้นี่ที่ผัดมื้อนี้นี่อันนี้ผัดหลายครับผัดกิน3คน ที่นี่เวลาเขาผัด สมมุติว่าเขาผัดจานเดียวก็จะเฮ็ดตามที่สูตรคนดินแดงบอกนะครับเนาะแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าลูกค้าเนี่ย เขาสั่งมา2จานพร้อมกัน นะครับการปรุงเขาสิปรุงอย่างไรคือถ้าบางร้านที่เขามี เชฟหรือกุ๊กหน้าเตาหลายๆคนก็อาจจะผัดผู้ละจานก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าอย่างเช่นคนดินแดงเนี่ยร้านน้อยๆนะครับเราอยู่ผู้เดียว เขากับผัดต้องผัดพร้อมกัน2จานเนี่ย การปรุงเนี่ยเขาสิใส่แค่เท่าครึ่งครับ หมายความว่าสมมุติว่าเราผัด2จาน ซอสปรุงรสเราเคยใส่จานละ1ช้อนชานะครับ เวลาเขาผัด2จานเนี่ยสำหรับ2ทีเนี่ย คนดินแดงสิบ่ใส่2ช้อนชานะครับ สิใส่แค่ช้อนชาครึ่งนะครับ น้ำตาลที่กันน้ำตาลเนี่ย สมมุติว่าปกติเขาใส่อยู่ประมาณ1ช้อนชา คือกันครับคนดินแดงใส่อยู่ประมาณช้อนชาครึ่งเหมือนกัน นะครับคือสิทดลงประมาณครึ่งเท่าครับนะครับก็มันเป็น วิธีการที่เคยทดลองมานะครับเนาะก็คือเคยใส่2เท่าไปแล้วครับพอใส่2เท่าปุ๊บ พอเอามากินรสชาติเปลี่ยนครับมันเค็มขึ้นครับแล้ว มันจะออกเค็มเกินไปนะครับออกเข้มนะครับประมาณนั้น ก็เลยลองปรับเบิงลองทดลองเบิง เท่าครึ่งนี่สิออกมารสชาติใกล้เคียงกับที่เฮาผัดจานเดียวที่สุดนะครับประมาณนั้น ก็เอาเป็นข้อเสนอแนะนะครับเนาะ ลองเอาไปเฮ็ดเบิงครับลองไปปรับเบิงลองไปเฮ็ดเบิงดูมันเป็นจังคือคนดินแดงว่าบ่นะครับเนาะ <laughs> เอานี่ครับบานนี้เดี๋ยวเรามาลองเส้นใหญ่ผัดขี้เมาหมูสับบ้างครับเป็นไงบ้าง เนี่ย เส้นนี้เอาไปคั่วก่อนครับเอาไปคั่วให้มัน เป็นสีดาดๆสีออก เกรียมๆกระทะจักหน่อยนะครับเนาะมันสีหอมแล้วเราค่อยเอามาผัดอีกทีนึง กำลังดีครับกำลังดี ตรงนี้คือกันครับ บอกว่า อันนี้เป็นวิธีที่คนดินแดงเห็นเนาะครับเนาะอาจผู้ใดอาจสิแตกต่างกับเสนอแนะมาได้นะครับเด้อ แต่วิธีที่คนดินแดงเห็นแล้วทดลองแล้วเป็นจังซี่ครับ บ่ว่าสิเป็นตัวนี้ครับ เนี่ยเส้นใหญ่ผัดขี้เมาหมูสับหรือว่าอาจจะเป็น กะเพราคลุกข้าวนะครับลูกค้าสิมักสั่งกันนะครับกะเพราคลุกข้าวเนี่ย เขาผัดแบบผัดกะเพราแล้ว เขาเอาเส้นใหญ่ครับเข่าลงไปเลยนี่คนดินแดงเคยเห็ดละลองเบิ่งเนี่ย มันสิออกจืดครับมันสิออกจืดเกินไป ก็เลยต้องปรุงเข่าน้ำปรุงเส้นน้ำก่อนที่เขาสิลงไปคลุกกับกะเพราที่เขาผัดไว้นะครับไอตัวหมูสับที่เขาผัดไว้ นะครับก็ลองเบิ่งนะครับเนาะ ก็ สมมุติว่าเขาปรุงในกะเพราเท่าใดนะครับประมาณที่คนดินแดงเฮ็ดนะครับก็คือเขาปรุงในกะเพราเท่าใดเนี่ยเขาก็ปรุงที่เส้นเท่านั้น แล้วก็ปรุงที่ข้าวเท่านั้นยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่ากะเพรา1จานเนี่ยใส่น้ำตาล1ช้อนชานะครับเนาะ น้ำมันหอย1ช้อนชาซอสรส1ช้อนชาจังซี่ครับเขาก็ใส่ที่ข้าวเท่าๆกัน นะครับประมาณนั้นเวลาเขาลงไปผัดแล้วคลุกมันสิออกมาพอดีนะครับมันสิเป็นพอดีพอดีเลยนะครับแต่ถ้าเกิดบ่ปรุงก่อนนี่เอาข้าวลงไปคลุกเลยนี่เคยเฮ็ดครับมันสิออกจืดจักหน่อยนะครับเนาะ <laughs> อันนี้มันสิออกรสชาติออกเข้มข้นจักหน่อยครับ กำลังดีครับบ่เค็มหลาย ครับ กับเบคอนทอดครับอันนี้ไอเบคอนนี่ ตัวนี้ซื้อไว้เอาไว้เฮ็ด เมนูนะครับมาเป็นสปาเกตตี้นะครับผัดพริกเกลือเบคอนนะครับแล้วพวกข้าวผัดเบคอนนี่นะครับเนาะพวกนี้ก็ วันหยุดนะครับบ่ได้ไปซื้อวัตถุดิบเพิ่มก็เอาของในร้านนะครับมาเฮ็ดกินก็เลยมาทอดเล็กน้อยสู่กินนะครับเนาะ <laughs> กำลังดีครับ บางคนก็มัก บางคนนี่ สิมักกรอบๆจักหน่อยเขาก็สิทอดโดนกว่านี้นะครับสิทิ้งไว้โดนกว่านี้แต่คนดินแดงมักยำนะครับมักยำมันเป็นที่จังมีเนื้อเนี่ยจักหน่อยนะครับเนาะก็สิประมาณนี้ครับ ครับพี่น้องเห็นไหมครับ นะครับประมาณนี้ครับ
มาลูก
น่ะเสียงแมวมาแล้ว สองชิ้นครับกินไปสองชิ้นเข้มครับอันนี้น้ำจักหน่อยครับ ครับกับมื้อนี้ก็ เอา เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะสำหรับการเฮ็ดพวกอาหารตามสั่งที่ว่าเราต้องปรุงพร้อมกัน2จานนะครับอันนี้เรื่องแรกนะครับนอกจากอย่างที่2ก็คือ ในการเฮ็ดพวก ไอโตพวกผัดขี้เมากับพวกกะเพราคลุกจังซี่นะครับเนาะเอามาแบ่งปันสู่พี่น้องฟังครับเพื่อผู้ใดสิเอาไปเฮ็ดกินนะครับหรือว่าสิไปปรับเฮ็ดขายนะครับก็ลองไปปรับเบิ่งครับเพราะว่าบางเทื่อเอาไปเฮ็ดตามคนดินแดงบอกแล้วมันอาจสิบ่แซ่บก็ลองปรับเอาครับเพราะว่าสูตรอาหารทุกอย่างนี่มันบ่ตายโตนะครับเราไม่ตายตัวนะครับคนเฮาก็มักบ่คือกันก็ลองเอาไปปรับเบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวสิขออนุญาตรับประทานต่อครับกินต่อครับ คนดินแดงก็สิปิดคลิปไว้เท่านี้เนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ